ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับบอมรีแอคอีกครั้งนึงค่ะ วันนี้ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้มันจะมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ซึ่งปาล์มเนี่ยไปสอยมาจากในตอตอก็คือ TikTok นั่นเองนะคะ เป็นจัดเซ็ต สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าใน สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ปาล์มได้อะไรมาในเซ็ตบ้างนะคะ ก็ได้มาเป็นกล่องใหญ่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นร้านให้ดูร้านนี้เนี่ยปาล์มดูในไลฟ์สดเขาบ่อยมากนะคะ แม่ค้าเป็นคนอีสานเนาะ น่าจะอยู่ขอนแก่นอะไรเงี้ย แล้วแบบน่ารักอะ เขาแบบมีของเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น gift shop กระเป๋า กิฟต์ เอ่อ กล่อง เอ่อ เครื่องสำอาง น้ำหอม skincare body lotion หรืออะไรอย่างเงี้ย สามารถ request เขาได้เลย ซึ่งเราก็ request ไปนะคะ ใน สองร้อยยี่สิบเก้า เรา request เป็นเซต Kiss Beauty หนึ่ง น้ำหอม หนึ่ง แป้งฝุ่น หนึ่ง นะคะ แล้วก็ blush on อีก หนึ่ง นะคะ แล้วก็ได้มาอะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าได้อะไรมากันบ้างนะคะ เริ่มแรกเป็นสิ่งที่ปาม request ไปก็คือ เซต Kiss Beauty นะคะ เป็นช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ นี่เลยนั่นเองนะคะ ที่ปาม request ไปนะคะ มันจะมีปัดแก้มหนึ่งนะคะ มาสคาร่าหนึ่ง ลิปหนึ่ง และอายแชโดว์หนึ่งนะคะ ปัดแก้มอยู่ที่หน้า อายแชโดว์อยู่ที่ตานะคะ มาสคาร่าไม่ได้ใช้ แล้วก็ลิปไม่ได้ใช้ แต่จะบอกว่าลิปโคตรติดทนเลยนะคะ เนี่ยมันจะเป็นเซตแบบนี้ ซึ่งมันคุ้มมากทุกคน คือแบบอันเนี้ยในตลาดนัดขาย สองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะ บางร้านนะ ก็อายแชโดว์คือเนื้อดีค่ะ แต่ว่า shimmer อาจจะไม่จึ้งเท่าไหร่ แต่เนื้อ matte ของเขาโคตรดีเลย เดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะว่ามันแบบ แน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นโทนส้มนะคะ เป็นแบบโทนส้มน้ำตาลอะไรเงี้ย ซึ่งเอานี้ก็ลองแต่งดู ซึ่งไม่ค่อยเข้ากับหน้าบางมันแต่งสีส้มแล้วไม่ค่อยเข้าเลย แต่อันเนี้ยคุ้มมากเลยนะคะ ส่วนลิปอะค่ะ ติดทนมาก คือบางแบบลองสวอตที่หลังมือ แล้วไปแบบอาบน้ำล้างหน้าล้างตา โอ้โหไม่ออกเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน เนี่ยมันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ สีก็จะเป็นโทนแบบน้ำตุนนะคะ น้ำตุนนั่นเองแบบว่ากำๆเลย นี่เธอทุกคน แล้วเนี่ยถ้าถ้าฉันทาอย่างเงี้ย แล้วไปล้างหน้าอาบน้ำนะ ไม่ออกเลยแก นึกว่าสีสีทาบ้าน คือกลิ่นน่ะมันหอมนะ ลิปสติกอะค่ะ แต่พอเกลี่ยแล้วกลิ่นเหม็นงงเหมือนกัน คือเหมือนแบบ คือทาไปรอบแรกอะมันหอม แต่พอเหมือนเกลี่ยๆกลิ่นสารเคมีออกเฉยงงเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คุ้ม อันนี้เรา request ไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกอีกทีนึงนะคะ request สิ่งที่สองไปก็คือน้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหอมแบรนด์อะไรไม่รู้แต่ว่าหอมมากเลยนะคะ เป็นรูปแอปเปิลแบบนี้ทุกคนนะคะ ด้านในจะเป็นแอปเปิลสีฟ้าแบบนี้นะคะ หอมมาก คือแบบชอบมากปาไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไร แต่ปารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นดอกไม้อะอบอวลไปด้วยความดอกไม้หลักหลักหลากหลายพันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบ หอมมากนะคะ เอาจริงเนี่ยสอง ร้อยยี่สิบเก้า บาท เซตกับน้ำหอมมาว่าคุ้มแล้ว เพราะเนี่ยปามาเห็นที่ตลาดนั้นเนี่ยเขาขายอยู่กันละ หนึ่งร้อย ขวดละ หนึ่งร้อย เลย ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ได้มาในปริมาณคือ สามสิบมิลลิลิตร พกใส่กระเป๋าไปได้เลย แบบกระเป๋าไว้เวลาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย บุ๋งบุ๋งหนักก็ฉีดเลยนะคะ ก็จะเป็นความแบบอบอวลหมู่มวลแล้วก็ติดทนด้วย love เลยนะคะ อ่า ต่อมาเป็นแป้งฝุ่นค่ะ ที่ปาล์มเซตบนหน้าเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นปาล์มที่ request นะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่ไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนคือ Sky View นะคะ ซึ่งกล่องสวยมาก เธอเป็นกล่องทองนะคะ แล้วแบบเนื้อฝุ่นละเอียดมาก ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ เขาเขียนว่า Soft Gel Air Makeup Powder จี โอ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าว่าอ่านว่าอะไรนะคะ เบอร์ที่จำได้คือเบอร์สองนะคะ ซึ่งพับมันจะเล็กกว่าตัวเอ่อตัวแป้งตัวเขาตัวตลับนิดนึง แล้วก็ฝุ่นดีมากคือไอเนี้ย แต่ไอรูมันนะใหญ่ใหญ่แล้วแบบเนื้อละเอียดค่ะ เป็นสีแบบสีแบบ สว่างนิดนึง แต่ว่า มันเกลี่ยผิวแล้วมันเนียนนะคะ มันเนียนเลย คือแป้งนะพูดตรงๆนะ ปาไม่ใช้แป้งแพงๆเลยถามว่าเคยใช้ไหม Laura Mercier เคยใช้ Chanel เคยใช้ กลับมาตายรังกับแป้งแบบตลาดนัดตลอดเลย เพราะรู้สึกว่ามันแบบเหมาะกับหน้าเราอะคือเคยพูดไปแล้วเนาะในเพจว่าหน้าดิฉันเนี่ยสำเพ็งมาก ของแพงๆอะใช้แล้วไม่ค่อยได้เกิดผลเลย ของถูกๆเนี่ยใช้แล้ว ของถูกๆเนี่ยใช้แล้วปลื้มอ่ะ แล้วอีกอันหนึ่งที่ request ไปคือ blush on อันนี้เป็น blush on ของ Magic Demon เหรอ นี่นะคะ เป็น blush on เพชรนะคะ ด้านในจะเป็นโทนส้มนะคะ เป็นกุหลาบสวยมาก ก็เลย request ไป เอาจริง request ไปสี่อันน่ะสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยคุ้มแล้วนะอ่ะแต่ว่าก็ได้มาอีกนะคะอ่ะได้เป็นที่เขียนคิ้วของลาเมล่าแต่ว่ามันเป็นสีดำเอามาใช้ไม่ได้แต่ว่าติดทนมาก เขียนดีติดทนมากแต่ข้อเสียคือเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ได้เป็นอายแชโดว์ของ Color Style อันนี้นะคะ บอกแม่ค้าก็ได้ว่าขอเป็นอายแชโดว์ก้อนเมฆนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะแตกหน่อยเพราะว่ามันตกมานะคะ เนี่ยก็จะได้ไฮไลท์เนาะอ่า shimmer สองสี matte สามสี ปัดแก้มอีกหนึ่ง ซึ่งคุ้มมากจะเป็นโทนแบบส้มๆ ชมพูน้ำตาลอะไรเงี้ย คุ้มมากแก คือในระหว่างที่ไลฟ์อะแม่ค้าเขามัวแต่คุยมั้งเขาก็เลยจับของใส่ให้ปาล์มในกล่อง เยอะ เป็นแบบบุญภาวาสนาอะไรเงี้ยได้ของเยอะแต่ว่าจริงๆก็ร้านนี้ก็ได้ของคุ้มอยู่นะ อ่ะ ต่อมาเป็นมาสคาร่าของ Off Nail Noble มาสคาร่าเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ปัด คือได้ขนขนตาที่ฟูแต่ไม่กันน้ำเลย เมื่อกี้ฉีดฉีดสเปรย์น้ำแร่ใส่หน้าไหลเลยนะคะ แต่ว่าได้ขนตาที่เหมือนแบบมันฟูขึ้นอ่ะ มันยาวขึ้น มันฟูขึ้นนะคะ ก็คงไม่ได้ใช้ต่อ อ่ะ ต่อมาเป็นลิป แกคุ้มมาก วอนจีได้มาห้าแท่ง ถ้าแห้งอยู่บนปากดิฉันนะคะ ดิฉันใช้เบอร์สองมั้งสองกับห้าผสมกันนะคะ ถ้าแห้งเดี๋ยวมารีวิวอีกทีเป็นลิปกระต่าย ที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาบ้างเนาะสำหรับลิปวอนจีนะคะ และลิปสติกอันนึงของ Mafric ค่ะ อันนี้คือน่ารักมาก มันมันเป็นเสือนะ ไม่ใช่หมีลอโซ่ น่าจะเป็นเสือเนาะ แล้วก็packaging น่ารักมากอ่ะ แกดูดิ มีหางด้วยตรงเนี้ย น่ารักมาก เป็นลิปหมุนนะคะ แต่เนื้อดีมากๆ แล้วเป็นสีที่มันชอบเลย สีโทนประมาณนี้ เป็นสีดิฉันเลยนะคะ เดี๋ยวกะว่าจะไปหาอีกหลาย ๆ ตัวมาไว้สำหรับการรีวิวหลาย ๆ สีนะคะ เพราะว่าเนื้อดีมาก เนื้อ matte ดีมาก ๆ เลยนะคะ และอย่างสุดท้ายเป็นรองพื้นของแบรนด์ Ashley ค่ะ อันนี้คือ Magic Cover Double Blush Liquid Foundation นะคะ ชอบมากใช้ไปแล้วเมื่อวานเบอร์สองมันได้มา ที่ชอบเพราะอะไร คือมันเป็นเหมือนแบบ two in one อะเพราะว่าหนึ่งเรามีเราได้รองพื้นมาหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ได้แปรงมาอีก ซึ่งแปรงแบบคุณภาพดีแต่มันอาจจะสั้นอาจจะเล็กไปหน่อย มันใช้ระยะเวลาเกลี่ยใส่หน้าแต่ว่าติดทนแล้วสีดีสีโทนเหลืองแต่อาจจะปามาชอบความสว่างกว่านี้สีเหลืองคือดีเออเข้มกับปาล์มไปหน้ากับปาล์มไปนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแต่ว่าติดทนมากแล้วแบบหน้าอยู่ติดทน ผิวเรียบเนียนคือดีแก ได้รองพื้นมาด้วยแกดู โอเค และนี่ก็คือของที่มา haul ในวันนี้สองสองเก้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพูดก่อน อันหนึ่งรองพื้นเนาะสองมัสคาร่าสามเป็นปัดแก้มสี่เป็นแป้งฝุ่นห้าเป็นลิปเซ็ตแต่ได้มาทั้งหมดห้าชิ้นในนี้ คุ้มมากหกเป็นน้ำหอมหอมมากเจ็ดอายแชโดว์แปดที่เขียนคิ้วเก้าลิปหมุน และสิบเซตแกดูดิสิบชิ้นสองสองเก้าแม่ค้าเขาได้อะไรนะคะดิฉันก็เลยว่าเดี๋ยวดิฉันจะไปซื้ออีกคือถ้าใครอยากได้gift shop อะไรเงี้ยก็request ได้กระเป๋า Lotso Care Bear อะไรเขามีหมดเลยนะคะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้ว หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิป haul เนาะมาเมาส์มอยกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียได้หนึ่งค่ะรีวิวจ้าปันเรเอ็ก Twitter หรือ IG แอดปันเรเอ็กด้วยเช่นกันนะคะ ใครยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ใครใจดีจะ donate ให้ปาล์มนะคะ ส่งรายได้โดยตรงให้ปาล์มมีตังค์ในการซื้อเครื่องสำอางมารีวิวนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกในการแบบเออตัดผ่านบัตรเครดิต หรือว่า TrueMoney อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถดูโฆษณาทุกๆชิ้นโดยไม่กด skip อันนั้นก็จะเป็นรายได้ที่ส่งตรงมาให้ปาล์มด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะกราบขอบพระคุณมากนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย